สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาติดตามดูผลของการใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ที่เราใส่ให้ไป อาการทุเรียนใบทุเรียน จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็มาดูกันนะครับ เมื่อวานตอนเย็นก็ได้เคลียร์ในเรื่องของต้นกล้วยบ้างนะครับ ตัดใบกล้วยออกจากทุเรียนที่พยายามมีใบเข้าไปเนาะที่โคกทุเรียน อันนั้นก็เป็น 3 ต้น ก็มีเคลียร์กิ่งมะขามนะครับ รอบก่อนผมก็ตัดไม่เสร็จ เมื่อวานก็มาเคลียร์ตัดออกนะครับเนี่ยกองอยู่ตรงนู้นนะครับ ตัด 2 ครั้งเนาะ เนี่ยเคลียร์ใบกล้วยนะครับ เคลียร์ใบกล้วยให้ทุเรียน มาดูการใส่ปุ๋ยนะครับ มาดูการใส่ปุ๋ย แล้วก็ มาดู ในเรื่องของการขยายโคกนะครับ ขยายโคกสำหรับทุเรียนที่มัน โตขึ้นมานะครับ ที่โตขึ้นมาแล้ว ระบบรากก็เดินออกมานะครับ อันนี้ออกมาเรียบร้อยนะครับ ออกมาถึงดินใหม่แล้วนะครับ ดูใบดูยอดเขาออกมานะครับ เนี่ย ผมขยายให้เนาะ เป็นดินหินลูกรัง กับดิน ร่วนปนทรายนะครับเนี่ยดิน ยังนุ่มนะครับเพราะว่ามีฝนตกนะครับ มี มูลขี้วัวแห้ง แล้วก็มีใบลำไยนะครับ ใบลำไยแห้งใส่คลุกเข้าไป ใบลำไยแห้ง สุดยอดนะครับสุดยอดมากๆใส่ที่โคนต้นทุเรียนที่โคกทุเรียนเนาะ ผสมกับดินนะครับถ้ามีเยอะๆเนี่ยใส่เลยนะครับ ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็มาคลุกใส่ มันจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยชั้นดีชั้นเลิศนะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของปุ๋ยนะครับ ทุเรียนนะครับ ถ้าเริ่ม มียอดมีปลีออกมาเนาะ เริ่มเป็นหางกระรอกนะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ยตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี ผมก็มี 12-33 เนาะผมซื้อมาไว้หลายกระสอบนะครับ ผมก็ใส่เป็น 12-33 นะครับ ถ้ามี 633 หรือว่า 933 ก็ใส่ได้นะครับ ตอนที่เป็นปลีออกมาแล้วก็เริ่มที่เป็นหางกระรอกนะครับที่มันแทงยอดออกมาเนาะ ถ้าเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ รอบที่ผ่านมานะครับ ผมใส่เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ กระตุ้นเป็นปุ๋ยเคมี ที่ใช้ก็เป็นไนเตรต 15-00 นะครับ 15-00 ใส่ให้ ตอนนี้มียอดใบแบบนี้นะครับ เนี่ย ยอดมันจะออกมา มันจะโก่งนะครับ โก่งเลย ต่อไปนะครับ ต่อไป ถ้ายอดกิ่งนะครับ มันเป็นแบบนี้ก็คือใบที่มันออกมานะครับ เนี่ยใบแบบนี้นะครับ ใบแบบนี้เนี่ยที่มันออกมาจะหมดนะครับ เนี่ยจะตันแล้วนะครับ เริ่มที่จะตันเนาะ เนี่ยอีกหน่อยก็หมดนะครับ ออกมาหมด เนี่ย อีกหน่อยก็จะมีการใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยเป็นสูตรเสมอนะครับ 15 3 ตัวหรือว่า 16 3 ตัว ก็ใส่ได้นะครับ กระตุ้นให้ลำต้นและก็กิ่งนะครับ กิ่งที่เขาโค้งเนี่ยนะครับ กิ่งที่เขาโค้งลงเนี่ย กิ่งให้มีความแข็งแรง ใบก็จะมีความแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับ ใบก็จะมีความแข็งแรงด้วยนะครับ ลำต้นกิ่งก้านใบนะครับ อีกหน่อยก็กระตุ้นให้เนาะ แล้วใช้ห่างกันกี่วันนะครับ ก็ดูใบนะครับ ดูใบ ถ้ามันออกมาประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณ 2 อาทิตย์เนาะประมาณ 10 12 13 วันนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ เราก็กระตุ้นด้วยสูตรเสมอนะครับ ใส่ให้ โดยปกติทั่วไป รอบทุก 1 เดือนก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ผมใส่ให้อยู่แล้วนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยใบมันจะตกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีแดดเนาะมีแดด ตอนเช้ามันจะสดชื่นมากนะครับ ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นสักประมาณสักบ่าย4 โมง บ่าย4 โมงขึ้นไปเนาะใบก็จะสดใสกลับมานะครับ ตอนนี้ก็ มีแสงแดด ก็ประมาณ9 โมงนะครับ มีแสงแดด เนี่ยใบใน บางใบมันก็เหลืองนะ เนี่ย เป็นใบแก่ด้วยนะครับ อีกหน่อยก็ทิ้งใบไปเรื่อยๆ ใบใหม่ก็ ทดแทนออกมานะครับ เพื่อเป็น โครงสร้างนะครับ ใบใหม่ทดแทนออกมามันก็ยืดออกมาเรื่อยๆ กิ่งที่อยู่ด้านใน มันก็จะ ไม่ค่อยมีใบเนาะ มันจะเป็นแขนงนะครับ แขนงออกมาแบบนี้นะครับ แขนงออกมาข้างในมันก็จะไม่มีใบแล้วเนี่ย มันก็เริ่มทยอยร่วงเนาะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งกิ่งนะครับ ให้มันเยอะกว่านี้ก่อน เป็นทุเรียนปลูกหน้าหนาวนะครับ ปลูกหน้าหนาว ใบ โน้มลงนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นคลิปประมาณ 6 นาทีนะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ